อันนี้ตะโกเนี่ยนะครับจะมีอยู่หลายชนิดนะครับตัวนี้เป็นตะโกนาหรือที่เราเรียกกันทั่วไปตะโกนา สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ต่อจากตอนที่แล้วนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำพันไม้บอนไซที่เหมาะ แก่การทำบอนไซนะครับเป็นพันไม้ของไทยๆนะครับที่เรานิยมเล่นกันหรือเราเริ่มที่จะลองเลี้ยงดูนะครับพันไม้ของไทยๆเนี่ยจะมีข้อดีคือเลี้ยงง่ายนะฮะอยู่ในภูมิอากาศของไทยกันเองนะฮะง่ายกับการดูแลหรือพันไม้ที่อยู่ในพื้นเมืองแถบๆบ้านเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่หลายชนิดมากนะครับที่เหมาะกับการทำบอนไซมีต้นอะไรบ้างติดตามมาครับต้นแรกเป็นต้นตะโกนะครับตะโกเป็นพันไม้พื้นเมืองของประเทศเราเองนะครับเกิดอยู่แถบๆบริเวณบ้านเราเนี่ยนะครับ คราวนี้ตะโกเนี่ยจะมีข้อดีคือ มีผิวที่ดำนะครับ ผิวดำที่เราเปรียบเทียบกันว่าดำเป็นตอตะโกนะครับต้นนี้เป็นไม้ที่กำลังสร้างอยู่นะครับยัง ไม่จบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมบูรณ์แบบนะครับ ก็เพิ่งเริ่มมีตำแหน่งกิ่งนะครับอันนี้ตะโกเนี่ยนะครับ จะมีอยู่หลายชนิดนะครับตัวนี้เป็นตะโกนาหรือที่เราเรียกกันทั่วไปตะโกนา ถิ่นที่เกิดเนี่ยก็จะมีทางภาคกลางทางภาคอีสานนะครับ ทางอีสานเนี่ยก็จะมีทาง โคราชจะเยอะมากนะครับแล้วก็ทางชัยภูมิ ข้อดีของตะโกเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับ ใบเขียวเป็นมันเขียวเข้มเป็นมันนะครับแล้วมีเปลือกเมื่อเราเลี้ยงไปนานๆนะฮะเปลือกจะแตก เปลือกสวยงามมากนะฮะผิวพรรณนี่จะดำนะฮะ ดำดำธรรมชาติเลยของเขากิ่งที่เกิดใหม่นี่ยังจะมีสีที่ออกสีเทานวลๆนะฮะจะยังไม่ ไม่ดำจนกว่าอายุจะได้นะฮะ เมื่อเลี้ยงไปนานนานมากๆนะครับผิวเขาจะเริ่มค่อยๆแตก ผิวจะเริ่มค่อยๆแตกนะครับแล้วจะค่อยๆเปลี่ยนสีนะฮะอันนี้เป็นผิวเดิมของเขาสีดำนะครับตรงนี้เป็นผิวใหม่ ที่กำลังจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับพอเลี้ยงไปนานมากๆผิวจะแตกสีดำ กิ่งจะแตกเป็นสีดำหมดนะฮะ ข้อดีของตะโกนะครับคือเป็นพันไม้ที่กิ่งเหนียวง่ายแก่การดัดนะครับดัด ได้ง่ายกิ่งเหนียวเหมาะสำหรับมือใหม่ที่หัดเล่น ที่จะหัดเข้าลวดเพราะกิ่งเหนียวมากนะฮะจะเสียหายจากการดัดเนี่ยน้อยมากตะโกเป็นไม้เลี้ยงง่ายนะครับชอบดินโปร่งๆนะครับชอบดินที่โปร่ง คือบอนไซทุกชนิดแหละครับชอบดินโปร่งหมดนะฮะระบายน้ำได้ดีแล้วก็ ทนอดทนมีความอดทน ที่สูงมากชอบแดดจัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตะโกนานะครับซึ่งมีลักษณะใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตะโกหนูกันตะโกหนูจะเป็น ตะโกที่กลายพันธุ์มาแล้วมีใบเล็กนะครับ ตะโกหนูก็จะมีตัวอยู่หลายชนิดนะครับมีมีใบอยู่หลายชนิด นะฮะมีทั้งใบกลมใบทับทิมใบมะขามนะในตัวใบมะขามก็มีมะขามเล็กมะขามใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใบ มะขามนะครับคือใบเขาจะคล้ายๆใบมะขามนะครับ คล้ายๆใบมะขามแล้วก็ มีเปลือกที่ดำเหมือนกันนะครับมีเปลือกที่ดำผิวแตกเกล็ด อันนี้ตะโกหนูเนี่ยจะมีข้อสังเกตง่ายๆคือข้อที่แตกเกล็ดของเขาเนี่ยจะค่อนข้าง เล็กไม่หยาบละเอียดเหมือนกับไม่หยาบ ออกละเอียดละเอียดนะฮะไม่เหมือนตะโกนานะครับแล้วก็ถ้าเป็นตะโกหนูแท้เนี่ยจะดูสังเกตง่ายๆคือบริเวณโคนต้นหรือบริเวณรากเนี่ยจะแตกใบออกมานะฮะ จะแตกใบของเขาออกมา ตะโกหนูเป็นพันไม้ที่ตอนนี้เราใช้ มาจากกิ่งตอนเยอะนะฮะตอนลงดินแล้วก็ ทำ ทรงรูปทรงได้หลากหลายนะฮะรูปทรงจากธรรมชาติหลากหลายนะฮะ โครงสร้างของเขาเนี่ยจะสวยธรรมชาติเลยคือขึ้นมาบิดงอ นะฮะแล้วก็ข้อดีของตะโกหนูคือมีใบเล็กข้อถี่นะครับ เหมาะแก่การทำบอนไซหรือไม้ดัดอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตะโกหนู อีกชนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็เป็นตะโกหนูใบมะขามเช่นกันนะครับ จะสังเกตดูใบจะคล้ายๆมะขามนะครับต้นนี้เป็นตอแท้นะครับตอแท้หรือไม่แท้ดูจาก กิ่งที่แตกมาจากโคนนะครับและผิวของเขาเนี่ยจะ ไม่แตกหยาบ นะฮะแตกค่อนข้างละเอียดนะอันนี้ก็เป็นตะโก หนูใบ มะขามซึ่งเหมาะกับการทำบอนไซนะครับเพราะว่าให้ข้อที่ถี่มากนะครับแล้วก็ให้รายละเอียดได้ดีนะครับให้รายละเอียดได้ดีใบเล็ก นะฮะ ช่วงที่ ขุดตะโกหรือนำโครงสร้างมามาทำเนี่ยนะครับเรานิยมขุดในช่วงที่ ต้น ฤดูร้อนหรือ ที่อากาศแห้งๆนะครับเราจะไม่ขุดในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเสี่ยง นะฮะค่อนข้างที่จะเสี่ยงใน ที่ตะโกจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูโครงสร้างของตะโกที่ ขุดใหม่อะไรอย่างนี้นะฮะต้อง เลือกที่แตกแล้วแข็งแรงแล้วนะครับ ดูดูตรงนั้นจะ ได้ไม้ที่ สมบูรณ์นะฮะ อัตราการรอดตายจะสูงกว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นใบมะขามเรียงนะครับ ใบเขาจะออกเหมือนมะขามเลยเรียงออกมาอย่างสวยงามนะครับ เป็นไม้ที่ตะโกหนูก็จะมีอยู่หลายชนิดนะฮะในตัวตัวนี้ตัวใบมะขามตัวนี้ก็จะค่อนข้างที่จะโตช้านะครับ ค่อนข้างที่จะโตช้านะครับยืดกิ่งออกมาจริงนะครับแต่กิ่งจะ ค่อนข้างโตช้ากว่า อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปดูตัวใบกลมครับตัวนั้นจะโตเร็ว ตัวนี้ก็ยังเป็นโครงสร้างอยู่นะที่ผม เลี้ยงกิ่งให้ใหญ่อยู่นะฮะอันนี้จะเป็นตะโกหนูตัวใบกลมนะครับตัวใบกลม ตัวนี้จะมีข้อดีคือโตไวนะฮะ แล้วก็อดทนและกิ่งกิ่งนี่เหนียวนะฮะให้รายละเอียดเร็วนะแล้วก็ ดัดเข้าไป เหนียวมากนะกิ่งเหนียวนะครับแล้วก็ผมโดยส่วนตัวผมจะชอบตะโกหนูตัวนี้นะฮะเพราะว่าโตไวนะฮะทำ ทำรายละเอียดได้ดีด้วยนะครับแล้วก็ผิวพรรณก็ดำตะโกทุกต้นดำหมดนะครับเพียงแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลา นะครับระยะเวลาที่ยาวนานหน่อยนะครับ ตะโกหนูตัว ใบกลมนี่นะฮะขยายพันธุ์ง่ายด้วยด้วยการตอนด้วยนะครับตอน ระยะเวลาที่เราตอนเนี่ยจะออกรากเร็วกว่าตัวใบมะขามนะครับ เหมาะแก่การทำบอนไซทำโครงสร้างบอนไซเป็นอย่างยิ่งนะครับ เราทำได้หลายรูปทรงนะครับทำเป็นป่ารากเดียวทำเป็นไม้ตกกระถางเป็นไม้ทรงต้น ทรงเอี้ยว หรือทรงบัณฑิตนะฮะตัวตะโกจากกิ่งตอนนี้จะทำโครงสร้างได้หลากหลายนะครับ ส่วนที่เรานำมาทำเกาะหินนี่อัตราการรอดค่อนข้างต่ำนะครับเพราะว่ารากของตะโกเนี่ยค่อนข้างบอบบางนะครับไม่แข็งแรงเหมือนไม้ชนิดอื่นๆนะฮะถ้าจะนำมาทำเกาะหินนี่ โดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าอัตราการรอดค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างยาก ต้นต่อไปจะเป็นหมากเล็กหมากน้อยนะครับปัจจุบันเนี้ย บางทีเราจะเรียกกันว่าต้นมั่งคั่งนะครับหมากเล็กหมากน้อยก็เป็นไม้พันธุ์พื้นเมืองของประเทศไทยอีกเช่นกันนะครับซึ่งมีใบที่สวยงามผิวลำต้นเนี่ยสวยมากนะครับผิวขาว แต่ก่อนเนี้ยเราจะนิยมขุดกันนะครับจะมีทางภาคกลางทางเพชรบุรีและบุรี สุพรรณบุรีเมืองกาญนะครับแล้วก็ทางอีสานนะครับทางอีสานก็จะมีต้นหมากเล็กหมากน้อยทางอีสานก็จะเรียกกันต้นต้นแปะนะฮะต้นแปะหรือหมากเล็กหมากน้อยเป็นไม้ ประจำจังหวัดของทางบุรีรัมย์นะครับอันนี้ ขุดจากป่าต้นนี้เป็นต้นที่ขุดจากป่านะครับโครงสร้างเขาจะสวยงามมากบางต้นเนี่ยจะมีซากมาจากธรรมชาตินะฮะหมากเล็กหมากน้อยก็เป็นพันไม้ที่ มือใหม่ควรหามาเล่นนะฮะเพราะว่า อย่างแรกเหมาะแก่การหัดเข้าลวดทำกิ่งนะครับเพราะว่าให้รายละเอียดได้ง่ายกิ่งเหนียวเลี้ยงง่ายนะครับโตไว แล้วมีใบที่สวยงามนะถ้าเราลิดใบบ่อยๆนี่ หมากเล็กหมากน้อยจะให้ใบที่เล็กลงแล้วก็แตกไวใบไวนะครับเป็นไม้ที่ อดทนนะครับอดทนอดทนในที่นี้หมายความว่า ทนแดดทนฝนอยู่กลางแดดกลางฝนได้เลยนะฮะเลี้ยง แดดจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเดียวกับตะโกนะครับอยู่แดดจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้ว ดินใช้ดินโปร่งเหมือนกันฮะดินที่ใช้ในปลูกบอนไซเนี่ยดินไทยๆก็ ก็ใช้ปลูกได้แล้วนะครับ โดยทั่วไปเนี่ย เราใช้ดินโปร่งๆเพื่อระบายน้ำได้ดีนะฮะรากจะได้ ไม่เน่านะครับไม่ไม่น้ำไม่ขังนะครับ กับการปลูกบอนไซทุกชนิด ตัวหมากเล็กหมากน้อยก็จะ เป็นที่นิยม ในการทำบอนไซนะครับเพราะว่า กิ่งก้านเหนียวนะครับกิ่งก้านเหนียว เหมาะกับการทำใบเล็กข้อถี่ โตไวครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งคือมะสังนะครับมะสัง ก็เป็นไม้ท้องถิ่นของประเทศไทยเช่นกันนะครับ ขึ้นอยู่ตามป่านะครับมาจากการเพาะเม็ดหรือขึ้นในป่าจากการขุดในป่าปัจจุบันนี้มีการทำเป็นกิ่งตอนแล้วก็นำมาจัดรากนะครับมะสังจัดรากก็จะ เยอะมากนะครับมะสังนี่ ง่ายในการ เลี้ยงมีการเสียบรากเพื่อทำโคนให้สวยงามนะครับ ข้อดีของมะสังคือมีเปลือกที่สวยงาม มีใบที่เขียวเข้ม เปลือกของมะสังเนี่ยนะครับเมื่อเลี้ยงไปนานๆนะครับจะแตกเกล็ด นะครับ มะสังในในตัวของมะสังเนี่ยจะมีอยู่หลายชนิดนะฮะมี เกล็ดเล็กเกล็ดใหญ่เกล็ดหยาบ เกล็ดฟูนะครับเกล็ดแข็งมีอยู่หลายชนิดนะครับเพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ย ไม่ได้ไปแยกแยะในในเกล็ดของเขาในประเภทนะครับเราก็จะเรียกรวมๆกันว่ามะสัง มะสังก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่น่าเลี้ยงคือกิ่งเหนียวเช่นกันนะครับ แต่มะสังจะมี จุดด้อยคือมีหนามนะครับ หนามของมะสังเนี่ยถ้าเราตัดทิ้งไปแล้วเขาก็จะไม่ขึ้นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการทำมะสังถ้าเราตัดหนามเขาทิ้งนะครับ เขาจะไม่มีหนามขึ้นมาอีกนอกจากกิ่งใหม่นะครับถ้ากิ่งเดิมเนี่ยผมตัดทิ้งไปแล้วไม่มีหนามแล้วนะครับ ฉะนั้นเวลาเราทำมะสังก็ตัดหนามทิ้งนะครับ แล้วศัตรูของมะสังอีกตัวหนึ่งก็คือหนอนหนอนหนอนผีเสื้อนะครับต้องระวังนิดนึง ถ้าหนอนมากินเนี่ยจะทำให้ใบมะสังนี่หมดต้นเร็วมากนะครับ ในในคืนเดียวหรือวันเดียวเนี่ย หนอนกินใบมะสังได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องหมั่นสังเกตเอาและเก็บทิ้งเอาหรือ ถ้าระบาดมากก็ต้องใช้ยาฆ่าแมลงฉีดพ่นนะครับ ดูสังเกตง่ายๆจากผีเสื้อมาบินตอมนี่ก็จะมีการวางไข่นะครับไข่ ที่มาวางก็จะเป็นกลมๆเล็กๆติดอยู่ที่ใบนะฮะถ้าเจอก็ให้เก็บออกนะครับเก็บออกถ้าเป็นตัวแล้ว หนอนจะกินไวมากนะฮะ ถ้ากินไปหนึ่งครั้งแล้วเรา แตกใบอ่อนขึ้นมาใหม่จะไม่เป็นไรนะฮะแต่ถ้ากินซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สักครั้งสองครั้ง ครั้งที่สามเนี่ยอาจทำให้มะสังตายได้นะครับเพราะว่า ใบ โดนถูกทำลายไปหมดนะฮะไม่มี การ หาสารอาหารมาเลี้ยงต้นไม่เพียงพอนะครับ มะสังปัจจุบันเราทำได้หลายหลายทรงนะครับ ทำเป็นทรงต้น ทำเป็นทรงตกกระถางทำเป็นเกาะหินก็ทำได้นะครับเดี๋ยวลองไปชมมะสังเกาะหินกันนะครับ ต้นนี้เป็นมะสังเกาะหินนะครับก็นำมาทำเป็นเกาะหินได้จะสังเกตดูว่า เปลือกของมะสังต้นนี้จะต่างจากต้นที่แล้วนะครับต้นนี้เปลือกที่ค่อนข้างที่จะละเอียดกว่านะครับ ละเอียดแล้วก็นิ่มนะครับเปลือกค่อนข้างนิ่มนะฮะนิ่มกว่าตัวเมื่อกี้ นะฮะมะสังจะอย่างที่เรียนให้ทราบไปนะครับมีหลายชนิดนะครับ ในตัวกิ่งของมะสังเข้าลวดได้ง่ายกิ่งเหนียวครับเลี้ยงง่ายโตไวนะครับเลี้ยงง่ายโตไวปัจจุบันนี้เรานำมาทำโครงสร้างได้หลายอย่างจัดราก เยอะมากนะครับ นี่สำหรับมือใหม่ที่เลี้ยงมะสังนะครับผมแนะนำว่าให้ ซื้อต้นที่แตกสมบูรณ์แล้วนะครับอย่าซื้อไม้ที่ขุดใหม่นะครับเพราะไม้ที่ขุดใหม่ของมะสังเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูแลลำบากนิดนึงในช่วงที่ไม้ขุดใหม่นะครับ จะรอดยากนะครับ เพราะว่า มะสังระบบรากตอนขุดมาใหม่ๆค่อนข้างอ่อนแอนะเพราะฉะนั้นจะแนะนำสำหรับมือใหม่เลยนะฮะ ให้ซื้อที่แตกแข็งแรงแล้วนะครับแล้วนำมาเลี้ยงต่อจะ ประสบความสำเร็จกว่า ไม้ขุดใหม่นะครับ สำหรับวันนี้พันไม้ที่ผมแนะนำเป็นพันไม้ที่เหมาะกับการทำบอนไซของไทยๆเรานะครับในคราวต่อไปผมจะแนะนำพันไม้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ ซึ่งเหมาะกับการทำบอนไซ อย่างมากนะครับเลี้ยงง่ายโตไวนะฮะผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่ให้ให้หาพันไม้เหล่านี้มาเล่นกันนะครับ เวลาของเรามีเท่ากันหมดทุกคนนะครับไม่ว่า จะผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่หรือใครก็แล้วแต่เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันหมดนะครับ สิ่งนี้ธรรมชาติให้มานะครับอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรเวลาของเราอย่างไรนะครับ ทุกคนเวลาเท่ากันเพราะฉะนั้นใช้มันให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับเมื่ออายุมากขึ้นคุณจะเห็นคุณค่าของเวลามากขึ้นนะครับว่า ยิ่งอายุมากเวลายิ่งน้อยลงเวลายิ่งมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ